อุ๊ยไก่ย่างป๊าดก็เป็นแต่แซ่บใช่วะ
ยิ้มฉันมาแล้ว
มาแล้วติอุ๋มมามามานั่ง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  นั่งเลยอุ๋มนั่งเลย
ป๊า ดมื้อนี้มีตำบักหุ่งนำติอิม
แม่นอุ๋ม
ป๊าด ก็สั่นกินเลยเนาะ
โอเค
อือหือนี่อิมก็เขา
กินเลยอุ๋ม
อือหือ อืม
แซ่บบ่อุ๋ม
แซ่บแห้งอิม
ฝีมือฉันเลยเดยวนี้
อุ๊ย มีไส้กรอกนำติอิม
แม่นอุ๋ม
ก็สั่นเฮากินคนละครึ่งเนาะ
อุ๋ม คุณน่ะมักกินไส้กรอกบ่แม่นติกะสั่นคุณก็กินผู้เดียวโลดบ่เป็นหยังดอก
อีหลีติอิม
อีหลี
โอเค
กินเลยอุ๋มกินเลย
อืม
แซ่บบ่อุ๋ม
แซ่บแห้ง อืม อืม มีไข่นำติอิม
แม่นอุ๋มมีไข่นำ
กะสั่นเฮากินคนละครึ่งเนาะ
อุ๋ม คุณกินไข่โลดมื้อนี้ฉันบ่ค่อยอยากสิกินไข่เท่าใดคุณกินเลย
อีหลีติอิม
อีหลี
ขอบคุณเด้อ กะสั่นกินเลยเด้อ
โอเค
อืม อืม อืม
Huh?
เฮ็ดอีหยังอิม
อ๋อฉันว่าฉันจะเมียนไหมอุ้ม
อะติ
แมนคุณอิ่มแล้วบ่แม่นติ
แม่นอิมฉันอิ่มแล้ว คุณก็อิ่มแล้วติ
แมน
อืมแซ่บเนาะ แซ่บเยี่ยมเยี่ยมเลยอิม
อืม
ตำบักหุ่งมานี่ อืมยกโป้ให้เลยอิม แซ่บแฮง แซ่บนะอิม